สบายดีป้าลุง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน นี่ก็พบพ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุง ใส่แนวใดว่าซั่น พอไหมว่าซั่น ใส่ลงอีกเคิ่งขุมเด้อ ลงมาใส่ปุ๋ยป้าลุง ใส่ปุ๋ยหมากแตง หมากแตงกะประมาณนี้แหละป้าลุง นี่ บ่งามป้าลุง มันห่างป้าลุงเอ้ย หมากแตงน่ะ แผนการบ่าวต้าน่ะปลูกหมากแตง แผนการบ่าวต้าปลูกหมากแตงห่างป้าลุงเอ้ย
โอ้ บ่าวต้าบ่ออกแผนเลย
<laughs> แบ
เพราะว่าตอนปลูกมันแดดเนาะ
บ่ เฮาปลูกห่างก็แล้วเด้ เพราะว่าเป็นขุม เฮาบ่ได้ยำมันยาวเลย ก็เลยห่าง หญ้าก็หลายป้าลุง เบิ่งแหน่พู้น ทางกลางน่ะคิดว่าผักพู้นแหล้ว บ่ได้แม่นผักเด้ป้าลุง หญ้า หญ้าล้วนๆเลยป้าลุง
บ่าวต้าก็งมไปเลยเนาะ ยิ่งเฮ็ดบ่เป็นเลย
น้องคิดก็เฮ็ดบ่เป็นน่ะ เฮ็ดไปเลย
อ๋อ เบิ่งแหน่ป้าลุง มีแต่หญ้า หญ้าหลายป้าลุงเอ้ย ทางกลาง อันนี้ข้าวนาป้าลุง โอ้ นาใกล้สวนหมากแตงนี่แหละป้าลุง ตะกร้าไฮ่ดำไฮ่สุดท้ายไฮ่นี่ ไฮ่ดำสุดท้ายนี่แหละป้าลุง หญ้าก็หลายแถวคัน หญ้านี่หลาย ปาดโธ่ สวนหั่นนะป้าลุง บาดนี้ มาตอนนั้นยังบ่สูงปานนี้ บาดนี้ท่วมหัวแล้วป้าลุงเอ้ย หญ้านะ ตอนมาปลูกหมากแตงน่ะ หญ้าในสวนนี่บ่สูงปานนี้ พออันปลูกหมากแตงแล้วลงมาเบิ่งเทื่อสอง ปาดโธ่ ท่วมหัวแล้ว หมากแตงก็ได้ ต้นสูง ต้นบ่สูงป้าลุง ต้นงามมันก็สูงแหน่ แม่ต้าว่ายังสิมาสามใส่อยู่ว่าซั่น จักเพิ่นสิสามหรือบ่ล่ะป้าลุง โอ้ย สิรอดอยู่บ่เนาะ หมากแตงนี่สิรอดอยู่บ่เด้ป้าลุง เพราะใบมันก็อยากอันนั้นแหละ โอ้ ต้นนี้งามเลย ต้นนี้แท้น่ะปลูกพร้อมกันหั่นแหละป้าลุงเอ้ย ปลูกมื้อเดียวกัน
แต่มีต้นงามต้นขี้ร้าย
มีต้นงามต้นขี้ร้าย
มีหญ้าเสย
หญ้าบ่ต้องห่วงเลย ทางกลางคิดว่าอันนานผักพู้นแหล้ว คันหญ้าหลายผัดอันต้นหมากแตงเขาบ่ขึ้นป้าลุง ปลูกแต่ละปีหญ้าบ่ได้หลายปานนี้ป้าลุง พอมาปลูกปีนี้พอหญ้าหลาย โพดโพ พู้น ทั้งสองเอื้อยน้องเพิ่นซอยกันเฮ็ดอยู่ป้าลุงเอ้ย ซอยกันใส่ปุ๋ยอยู่ทางนี้ น้องคิดว่าแบบบ่ใส่หมวกไปเลยว่าซั่น ทนแดดทนฝน แต่ทนได้บ่เหิงว่าซั่น ป้า <laughs> ทนแดดทนฝน แต่ทนได้บ่เหิงเพิ่นว่า
สบายดีป้าลุง ยัง สบายดีป้าลุง
ลืมตัวเองบ่ทันสบายดีป้าลุงซ้ำป้าลุง เอ้า งัวผู้ใดพัดมาบาดนี้ งัวน้องอ้อยเด้อ
เพิ่นเห็นเขาก็เอาหมวกมาแล้วขาไฟใส่เลย กลางกกแตง
ใส่ปุ๋ยใส่เด้อป้าลุงเด้อ มื้อนี้บ่ได้ไปอันหลิ้นสาวซ้ำมื้อนี้นะป้าลุง
ไปบ้านน้องเยี่ยมซ้ำป้าลุง
บ่าวต้าว่าไปก็พอได้ไปแวะสาวมิวเบิ่งบ่าวต้าว่า
แม่นนะ บ่มีสาวมิวอีกคนเนาะ ญาติของสาวเยี่ยม มีคนชื่อมิวเพิ่นน่ะ
เอื้อยของสาวเยี่ยมนะ เอื้อยสาวเยี่ยม ฮักน้อยกว่าสาวเยี่ยมป้าลุงเอ้ย บ่าวต้าว่าในใจอยากได้ทั้งสองว่าซั่น ป้าด ชื่ออันเดียวกันป้าลุงเอ้ย
เฮ็ดมองเสียอยู่ป้าลุง
ป้าอยากเฮ็ดมองเสียอยู่ว่าซั่น
โอ้ย หญ้าอันนี้สุดยอด
นาท่งนี้กับพ่อต้าเพิ่งมาใส่ปุ๋ยมื้อวานนี่ป้าลุง นาท่งนี้ ກະໄຄກວ່າເກົ່າແລ້ວປ້າລຸງເອີຍ ນາກໍໄດ້ ຝົນຕົກລົງມາຮຳແດ່. ເປັນຕາຊິໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ປ້າລຸງເອີຍ ໝາກແຕງນີ້ນະ ເບິ່ງແດ່. ໂອ້ຍ ນັ້ນ ທາງນີ້ກໍຮອດບໍ່ປົ່ງຊ້ຳ ພຸ້ນ ທາງນັ້ນເພິ່ນແຮງຫຍ້າຫຼາຍຊ້ຳ. ຈັກຊິໄດ້ກິນຫຼືບໍ່ແຫຼະປ້າລຸງເອີຍ ຫາເບິ່ງໄປນຳກັນ. ກໍມາປູກກັນແມ່ຕາ ຕອນນັ້ນພວກກັນບ່າວຕ້າ ນ້ອງມິດ ທີມງານເຮັດ ເພາະວ່າແມ່ຕາເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນມາ.
ຈັດການເລີຍເນາະ.
ຈັດການເລີຍ.
ເພາະບ່າວຕ້າງານຮ້ອຍເດ້.
ບ່າວຕ້າງານຮ້ອຍວ່າຊັ້ນ.
ຈວດຈາດ.
ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຮ້ອຍທຸກງານປ້າລຸງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ງານຮ້ອຍແຕ່ບໍ່ໄດ້ຮ້ອຍທຸກງານປ້າລຸງ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າຄັນນັ້ນງານຜູ້ສາວສ່ຳນ້ອຍນັ້ນຮ້ອຍທຸກງານພຸ້ນນະ. ປາດໂທ້ ສາວສ່ຳນ້ອຍວ່າຊັ້ນ. ປາດ ປາດໂທ້. ໃຫ້ແຕ່ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຫົດປ້າລຸງເອີຍ ຝົນຕົກລົງມາ ກໍເລີຍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຫົດ.
ໃສ່ຊ້າອີ່ຫຼີປ້າລຸງ.
ຕອນນັ້ນຄິດໃສ່ຊ້າອີ່ຫຼີພຸ້ນນະ. ເລີຍບໍ່ໃສ່ໝວກເລີຍນ້ອງຄິດນີ້. ນ້ອງຄິດວ່າບໍ່ຊ່ອຍກໍໄດ້ວ່າຊັ້ນ ເຮັດຄົນດຽວກໍໄດ້ນະ ນ້ອງຄິດວ່າ. ປາດ ບໍ່ຍາກ ບໍ່ຍາກ ນ້ອງຄິດວ່າ. ແມ່ນບໍ່ນ້ອງຄິດ? ແມ່ນບໍ່ ວ່າບໍ່ໃຫ້ຊ່ອຍນະ? ແມ່ນ. ໂອ້ ແມ່ນກໍແມ່ນຊະ.
ບໍ່ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນບໍ່? ກໍໄດ້ວ່າແມ່ນ. ສັກແລ້ວລະປ້າລຸງເອີຍ ບາດນີ້.
ສັກແລ້ວລະປ້າລຸງ ໃສ່ນ້ອງຄິດກັບນ້ອງມິດກັບນ້ອງມິດໃສ່ເນາະປ້າລຸງ.
ນ້ອງ
ຕາຊິໄປເອົາຫຍ້າໃຫ້ງົວ.
ອ້າວ ບໍ່ຕາຊິໄປເອົາຫຍ້າໃຫ້ງົວ. ຮະ?
ຍັງ ໃສ່ປຸ໋ຍຊື່ໆ ໃສ່ປຸ໋ຍຊື່ໆນີ້.
ໃສ່ປຸ໋ຍກໍບໍ່ຍາກດອກປ້າລຸງເອີຍ ຄາວດຽວກໍແລ້ວ. ເພາະນ້ອງຄິດວ່າບໍ່ຍາກດອກສ່ຳນີ້ວ່າຊັ້ນ ນ້ອງຄິດວ່າ ເພິ່ນວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ໃຊ້ຊ່ອຍ ເພິ່ນວ່າ. ເພິ່ນເບິ່ງແດ່ ເພິ່ນເຮັດນະສອງມືໄປເລີຍເພິ່ນນີ້.
สิแล้วแล้วบ่น้องคิด สิแล้วแล้วบ่ สิแล้วแล้วบ่คู่นั้นน่ะ คู่นั้นแหละ เอาเรียบร้อยแล้วว่าซั่นป้าลุงเอ้ยบัดนี้ น้องคิดว่าเรียบร้อยแล้วว่าซั่น
อันนี้กันมา
เอาก็มา
อันนี้ก็มา
เมื่อย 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 เมื่อย
เมื่อย เมื่อย
สิได้พากันเมือแล้วป้าลุงเอ้ยบัดนี้ ใส่แล้วเรียบร้อย ปุ๋ยก็ยังหลายป้าลุงเอ้ย ปุ๋ยน่ะ พุ้น เบิ่งน้องคิดปุ๋ยน่ะ ปัดโธ่ เบิ่งปุ๋ยเพิ่นน่ะเอาลงมาน่ะ เอาปุ๋ยลงมาบ่เบิ่งหมากแตงเจ้าของป้าลุงเอ้ย เบิ่งหมากแตงเจ้าของน่ะกว่า สิออกทางใดได้ก็ออกป้าลุงเอ้ย หมากแตงก็ได้
สงสัยยุงผาดไปนำ มันก็เลยออกบ่ละ บ่ละหมอ ยุงผาดไป
ยังน้องคิด
อยู่ลุ่มก็ยังออก
สิได้พากันเมือแล้วป้าลุงเอ้ย คลิปนี้ คลิปหน้า จบคลิปเพียงเท่านี้แหละป้าลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุงเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำ บ๊ายบาย